ผมเห็นรองเท้าคู่นี้ครั้งแรกนะครับ Pan X Speed Carbon คู่นี้เนี่ย ผมก็เอ๊ะ มันคล้ายใครนะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันแหละครับว่ามันจะคล้ายๆกับพวกซีรีส์ Endorphin ของ Saucony นั่นเองนะครับ คู่นี้ในมือผม Endorphin Pro สาม นะครับ ส่วนคู่นี้คือ Speed สาม นะครับ แล้วเราลองมาดูกับคู่นี้สิครับ คล้ายกันไหม คล้ายเนอะเออ นะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลที่ผมมีอยู่นะครับสำหรับ Pan X Speed Carbon เนี่ยนะครับ คือตอนนี้ได้แค่น้ำหนัก น้ำหนักมันเนี่ยก็คือ สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัมในขนาด เก้าจุดห้า ยู เอส ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับทั้งตัว Speed Speed อยู่ที่ สองสองหก ในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ และก็ Pro สามเนี่ยจะอยู่ที่ สองหนึ่งสี่ ในขนาด สิบ ยู เอส เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ชัดนะครับว่าน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะ ส่วนหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าเนี่ยจะใกล้เคียงกันดูสิ จะเหมือนกับ Pro สาม นะครับ โปร่งเหมือนกันนะ เป็นรูเหมือนกัน นี่มีรูพรุนเหมือนกันเลยนะครับ จะคล้ายๆกัน ส่วนเนื้อโฟม เนื้อโฟม ผมก็เข้าใจว่าโฟมน่าจะเป็น Pebax เนอะ ดูพอจับดูเนื้อดูอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับ เนี่ย การขึ้นรูปโฟมเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ Pro สาม เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม หน้าตาโฟมก็คล้ายๆกันนะครับ ดีไซน์ก็มาใกล้เคียงกันเลยนะฮะ นี่ แต่ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ จุดต่างก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ต่างกัน โอเค ถัดมานะครับ แผ่นคาร์บอนแน่ใน X Speed Carbon นะครับ ของแผ่นก็จะมีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ อันนี้ของ Pro สาม อันนี้ของ X Speed Carbon จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าก็จะเจาะรูให้เห็นด้วยนะว่า นี่ฉันมียาวถึงด้านหน้าด้วยนะ แต่ข้อมูลด้านด้านอื่นๆ ไม่แน่ใจว่ามีถึงส้นเท้าหรือเปล่านะครับ โดยภาพรวมก็คือผมมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้แหละ น้ำหนัก เก้าจุดห้า ยู เอส สองร้อยหกสิบเอ็ด กรัม ส่วนสูงของโฟมไม่รู้เลยฮะ ไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แต่ดูความหนาแล้วเนี่ยดูแล้วก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมหลังจากที่เอาใส่ทั้ง Saucony แล้วก็ Pan ที่มันใกล้เคียงกันแบบนี้มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปฟังกันครับ
เปรียบเทียบกันระหว่าง Pan X Speed Carbon นะครับกับ Endorphin Pro สาม นะครับที่เอามาเทียบกันเนี่ยเพราะว่าวัสดุที่ผลิตขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้าเอ่ยหรือว่าบริเวณตัวพื้นโฟมนะแล้วก็แผ่นคาร์บอนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันใช้วัสดุคล้ายๆกันหมดเลยนะครับหน้าผ้าก็เป็นหน้าผ้าผ้าเมชแล้วก็มีรูระบายอากาศที่ใหญ่ ส่วนพื้นโฟมเนี่ยนะครับน่าจะเป็น พี อี บี เอ เหมือนกันขึ้นรูปมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้แผ่นคาร์บอน อันนั้นก็เลยเอาสองคู่นี้มาเทียบกัน ถ้าเทียบเรื่องการสวมใส่ก่อนนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ใส่สบายนะครับ หน้าเท้าก็ขยับนิ้วเท้าได้โอเคไม่มีปัญหานะครับ บริเวณอุ้งเท้าก็ยืนได้เต็มๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใด ตอนนี้ผมรัด Runner Loop ทั้งคู่ทั้งสองข้าง ข้างขวาเป็น Pro สาม ข้างซ้ายเป็น Pan X Speed ไซส์เนี่ยจะต่างกัน ตอนนี้ X Speed เนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้า ยู เอส Pro สาม อยู่ที่ สิบ แต่ว่ามันหน้ากว้างพอๆกันเลยครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คู่นี้ แล้วใส่ สิบ ยู เอส เหมือนผม ก็อาจจะต้องลดไซส์ลงมาหน่อยนะครับ เหลือสักจุดห้ากำลังดี ส่วนเรื่องของโฟมนะครับ ผมว่าทั้งสองคู่เนี่ยต่างกันชัดๆเลย Pro สาม เนี่ยจะนุ่ม นุ่มกว่าในฝั่งของตัว แพนเนี่ยจะ firm กว่าเล็กน้อยนะครับ โฟมต่างกัน การตอบสนองเนี่ยเท่าที่ลองดูแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยต่างกัน ไม่ค่อยต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ตอบสนองดีทั้งคู่ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบนุ่มหน่อย ก็อาจจะเลือก Pro สาม ส่วนใครที่ชอบ firm ขึ้นมานิดนึง ก็อาจจะเลือกตัว Pan X Speed นะ ส่วนที่ต่างอีกจุดนึงก็คือเรื่องของราคา ราคาเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ สำหรับค่าตัวของ Pro สาม นะครับ แต่ของ Pan เนี่ยที่ผมทราบมาที่เขาบอกผมมายังไม่ final สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าจะเลือกคู่ไหน ระหว่างสองคู่นี้จะเป็น Pan X Speed Carbon หรือว่าจะเป็น Pro สาม Endorphin Pro สาม ซึ่งจริงๆถ้าไปเทียบกับอีกคู่หนึ่ง แล้วผมขอเสริมอีกนิดนึงก็กัน ถ้าเทียบกับคู่นี้ด้วยนี่ Endorphin Speed Speed เนี่ย feel ของ Speed นะครับ มันจะไม่ได้ตอบสนองมาก feel ของรองเท้าคู่นี้ที่ผมลองรีวิวมาเนี่ยนะ คู่นี้จะไม่ตอบสนองมาก ก็จะเน้นนุ่มๆนวลๆวิ่งแบบชิลๆสบายๆนะฮะ ราคาค่าตัวเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จะแพงกว่าแพนอยู่ที่ประมาณพันหนึ่ง เมื่อกี้เทียบกันแล้วระหว่างสองคู่นี้ครับ เอา Pan X Speed Carbon กับ Speed สาม ไปเทียบกันนะครับ feeling ที่ได้เนี่ยใกล้กันมาก มันใกล้กันมากกว่าเอา เอา Pro อีกนะ Pro เนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็เด้งใช่ไหมครับ แต่คู่นี้เนี่ยที่ผมบอกคู่นี้มันจะ firm กว่า ปรากฏว่าพอเทียบกันระหว่างสองคู่นี้เนี่ยใกล้กัน จะนุ่มๆนวลๆเหมือนกันนะ แล้วก็มีการตอบสนองในระดับหนึ่งประมาณหนึ่ง แต่คู่นี้อาจจะได้ตอบสนองดีกว่านิดหน่อยเพราะมีคาร์บอนอยู่ข้างในนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือตรงนี้หน้าผ้าต่างกันนะ ราคาคู่นี้ ห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คู่นี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สิ่งที่ได้ก็คือได้หน้าผ้าที่ต่างกัน แล้วก็โฟม ก็ ขึ้นรูปมาเหมือนกัน แต่ว่าคู่นี้เป็นคาร์บอน คู่นี้เป็น nylon plate นะ เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาว่าชอบคู่ไหนนะครับ แต่ feeling คู่นี้ใกล้กันมากเลย ระหว่าง Speed สาม กับ Pan X Speed Carbon นะครับ ถ้าเทียบกับ Pro แล้วเนี่ยจะต่างกัน ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าชอบคู่ไหนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ X Speed Carbon จาก Pan นะครับ ถ้าเทียบกับ รองเท้าที่มันใกล้เคียงกับเขามากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Endorphin Speed สาม หรือว่าจะเป็นคู่นี้ Endorphin Pro สาม นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ นี่ ว่าทั้งสามคู่นี้เป็นยังไง <laughs> สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ